เอาเขาไปพัง
เขาก็ยังว่ากำลังมันเท่าไหร่
เอาเขาไปพังเอาสว่านไล่ใส่เขาอีก เอาเขาไปไปทุนพังอีก ไปต่อไม่ใหญ่เนอะ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็ มาทำ เพิ่มเติมที่บังแดดให้ กล้วยไม้นะครับ นี่ก็ทำชั้นบนนะนะนี่ทำเท้าแขนออกมาสองข้างนะฮะ บังแดด ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะ อ่า หน้าหลังไม่ต้องนะหน้าหลัง พออยู่ บังได้อยู่ จะมี ซ้ายขวาแค่นั้นเองนะ กำลังเชื่อมเชื่อมเล็บกันนะ ต้องรีบถามอ่ะเดี๋ยวฝนมาอีกเมื่อวานครึ่งวันพอขึ้นตั้งแล้วก็ฝนตกเลยต้องหยุดไปละ
เนาะ
นะ
ขึ้น
อันนี้ก็จะเชื่อมก็รีบทำ
เอา
หนีฝนนะฮะ
เอานี่ตัวให้เราเขาอีกอ่ะ เอาหนุนวางอีกถึงเลยสองอัน
อันนี้คือชั้นบนนะฮะแล้วก็
เออ
เชื่อมใส่แล้วก็ ดึงแสลมนะ แล้วก็จะมีงานตัวนี้นะ ตัวนี้ กับตัวนู้น
เอาไปเลย
ยกไป ไปใส่ต้นไม้นะฮะ เป็นค้ำยันต้นไม้อันนี้ผมตัดต้นหูกระจงออกนะฮะ ต้นหูกระจงแล้วมีต้นอะไรนะอีกต้นอ๋อต้น ต้นนี้แหละออกจากต้นนี้เราไปนู่นเลย ไปใส่ต้นนู้นนะ แล้วก็ต้นนู้นนะ นะ
เออ
นะครับนี่ก็เชื่อม ตัวอ่า ข้างออกมาแล้วนะฮะ หนึ่งอันละ นี่อีกอันหนึ่ง แล้วก็ต้องยกขึ้น นะทาบเชื่อมนะ เดี๋ยวผมจะ คอยเล็งให้นะ ขนาดนี้
อะไร
ต่อเท้าแขนนะตอนนี้ ทางเท้าแขนนะฮะ
ลองเราไปตัดนะ ไม่ได้เลยนะเอานี่เลย อันที่ต่อมันตัดว่าแล้ว อันนี้ อืม
จะมี เหล็กก็เก็บเศษๆไปนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ละทีนี้ ต่อเอา <laughs> น่าจะได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวทำเท้าแขน อันนี้ก็เสร็จแล้ว
นี่คือ
เท้าแขนต้องมีสองอันนะ
นี่กันนะ จะไม่ผมงานอยู่เป็นก็ด้วย
เตรียมขึ้นด้านข้างเดี๋ยวจะเล็งให้เขานะ
เอาเอาไม้ค้ำไปกลางอ่าง
เอาเอาซ้อนไปข้างบนเนี่ยเอาซ้อนไปบนหลังคา ปล่อยอามปล่อยปล่อย เอาดันไปอีก ดันไปอีก เออนั่นแหละ นั่นแหละมันจะอยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่ตรงหรอกมันจะอยู่มันหลังคาแหละ เออประมาณนั้นแหละ ต้องตัดอีก
เอา เดี๋ยวเอากระเป๋าให้ผมยก ควาย ใครเห็น
ต้องตัดอีกนะฮะ ครับก่อนอื่นต้องยึดเสาให้แน่นก่อนนะ
พอมันหนา
ตัวบนจะให้โยกได้
พอมันหนาเนาะ
มอเตอร์แรง
มาเรื่องแรงวะ คนจะแรงก็มาจู คนกิน มอเตอร์แรงก็แรงใหม่อะไม่รู้ เอาเขาไปพัง
เขาก็ยังว่ากำลังมันเท่าไหร่
เอาเขาไปพังเอาสว่านไล่ใส่เขาอีกเอาเขาไปไปทุนพังอีก ไอ้ตอไม่ใหญ่เนาะมันมันไม่หมุนได้ยินแต่เครื่องพิเภทเนาะ
นี่ไอเบียร์มาขนเอาของแค่นั้น
มาเอาของวะ รักเห็นคุย
เดี๋ยวจะเล็งให้เขาเนี่ยส่งขึ้นมา นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
เอาเลี้ยงงาน เอาว่าไปเชื่อมมัน เอาดูดมันไม่ดูด
ไม่ดูเดี๋ยวมันยังไอ้บ้าแป๊ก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 
สกี้เลี้ยงที่จับเราไม่ดูด้วย
นี่ บอกมึงเคาะมึงเคาะอันนู้นพลังมึงเคาะอันหมูกระจับเลย
ก็จี้เลี้ยงที่ มีสายยิงจนเขายาวมัน ทำอะไรอ่ะทำเลย
ให้ดามเล็กเลยไหมให้เขาเล็กให้ดามเลย
เขาไม่เห็นเคาะเลย
อ่า
เราเชื่อม
อืม
เนี่ยแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยเราก็เคาะตั้งหมูกันจับไป
เนี่ยยังมีค้ำข้างล่างคนหนึ่งนะ อ่า
มา ลงมาทำค่ำอยู่
นะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เออ
อันนี้อันนี้ต่ออันนี้ลองดูดูถูกไหม ที่เราต่อมาดูถูกไหม จะมาข้ามดู
มันโยกกันยาวไปไหมตีต้องไปเอาอีกนะว่าต้องเท้ายาวลงมา
ต้องอีกสิ่งอยู่ว่า
นี่มันเหวี่ยงได้นะ
ใจเย็นเดี๋ยวก่อนเลย
เท้ายาวเลย นั่นแหละ เดี๋ยวมุงสแลมแล้วถึงจะรู้ว่าสวยนะฮะ
มัดยาก มัดตรงนี้เรามานี่เนาะแล้วกูมัดอยู่ล่าง มัดมันเหลือส่วนเลย โอ้ยกูพับเป็นดีเท่เลยเนี่ยกูตัดแล้วกูพับรู้จักไหม กูตัดแล้วกูพับพับพับตัวมัดตัวละ พับ
เชื่อมไว้ก่อนมัดทีหลังก็ได้ฝนตกก็มัดได้
ฝนตกแล้วมันรู้รู้รู้น้ำมันไปตั้งท่าไหนแม่วานนี่มันจิ๊บเข้าไปทันจุ๊บ
นี่มันมา
ถ้าขึ้นไปนี่เลย
มันเก็บมาแล้วเนี่ย <laughs> จะเซ็ตไหมเนี่ย
เอ้ยไปเล่นไปเล่น ไหนมึงเอานี้เจ้ายาวมาดู เอายาวเขาเลย ดูดิ ได้ถังอีกหนึ่งนี่
อันนี้มา อ่าต่อด้านนี้นะกำลังเชื่อมอยู่นะครับ บังแดดได้สแลมก็ได้นะฮะ
โอ้แล้วนี่เลย
ดึงไปตึงๆนะตีด้านนู้นเดี๋ยวไม่พอเด้ ไล่หัวนี่ใหม่เนี่ยหัวล่างนี่นะมันพับไม่ได้ เอาล่ะครับ ทำเรือนให้กล้วยไม้ก็ เหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนก็มาแล้วนะ นี่ครับ ทำแล้วจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำระบบน้ำที่หัวพ่นหมอกนะ ให้กล้วยไม้นะฮะ ตอนอันนี้ผมจะไม่ให้ผุนะ เพราะผมจะไม่เอา ให้เขา ยังอยู่นะ แต่พอรัดกิ่งออกมาแล้วผมก็จะเด็ดออกเด็ดออกเรื่อยๆนะตัดออกเรื่อยๆแต่ ให้เขาออกมาไล่กันพอเลี้ยงลำต้นได้นะให้อาหารดูดอาหารได้ แต่จะไม่ให้เขา แห้งนะฮะ จะให้อยู่กับกล้วยไม้ตัวนี้ไปนานๆ <laughs> ถ้าถ้าปล่อยไปได้ก็เดี๋ยวจะผุนะผุแล้วก็ อยู่ไม่ได้นะ ก็เลยจะให้เขา ยังสดอยู่นะ ไม่ให้เขาตุยว่างั้นเถอะ <laughs> พูดง่ายๆคือไม่ให้ตุย <laughs> นะฮะ นี่ นี่ก็สมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะ ก็จะทำ เหล็กค้ำยันต้นไม้ต่อนะจะมีสองต้นเมื่อกี้หามไปแล้ว เอาละครับ ก็อีกนิดหน่อยนะ ก็ คลิปนี้ก็จะแค่นี้ก่อนนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ